สวัสดีครับ มาพบกับช่องวินครับผม มาดูการ เตรียม เตรียมพื้นที่ เตรียมพื้นที่ รู้ไหมว่าเตรียมพื้นที่ไว้อะไร ไว้ขยายตัวนี้ เราจะขยาย กล้วย นี่ครับ เราขยายพันธุ์ใน กล้วย กล้วยด่าง แต่ละต้นโอ้โหหลายหน่อเนี่ย อัพอัปเดตตั้งแต่ผมเคยลงคลิปก่อนนู่น ที่ลงสวนโน้น เคยลงไปคลิปหนึ่งละ แต่นี่มาอัปเดตให้ดูล่าสุด นี่ ออกหน่อเพียบ อันนี้เพียบเลย อันนี้ช่วงนี้เราขยายพันธุ์อยู่นะครับ ดูกันเลย นี่โหสองหน่อสามหน่อเลย สวย สวยทั้งนั้น ดูข้างใน ให้อีกสามหน่อน่ะ อัปเดตล่าสุดครับ เรามาดูฝั่งนี้กัน อีกฝั่งนึง เมื่อกี้เราดูฝั่งโน้นฝั่งโน้นหน่อยเอง แทงหน่อ ผมเอกหนอง อัปเดตล่าสุด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ อันนี้ลงก่อนเขาเลยเนี่ยต้นเนี้ย ลงก่อนเขา ถ้ามีใครสนใจจะมี จะขึ้นจะขึ้นเฟซไว้ให้ ติดต่อได้ที่เฟซ โอ้ สวยไปแล้ว เห็นอย่างเงี้ยแล้วชื่นใจเลยเนี่ย อันนี้สี่หน่อแล้วนะ อันนี้สี่หน่อเลย ข้างใน ข้างในเพียบออกเพียบเลยนะ เออ แทงหน่อมาเพียบเลย ช่วงนี้เราจะขยายพันธุ์เดี๋ยว อันนี้งวดที่แล้วที่ผมลงคลิปไป กระถางไหนที่ลงใหม่ กระถางนี่ลงใหม่ เนี่ย อันนี้ตัดต้นออก เหลือหน่อไว้ อัปเดตล่าสุดครับ นี่เดี๋ยวมาดูบอลกัน บอลตัวนี้ก็สวยครับ ดูโคนเต็มแม่จะโว้ย อย่างสวยเลย ในภาพรวม ภาพรวมๆ คลิปนี้จะไม่ยาว จะไม่เอาจะไม่ลงคลิปยาว ดูพอหอมปากหอมคอกัน สวย ดูไปเรื่อยๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หน่อยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อให้เป็นกำลังใจ ปลูกกล้วยต่อไป อันนี้ก็เตรียมลงครับ ตรงที่แมคโครจอดอยู่โน่นเราจะ เอาวงท่อยิงหินวาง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  แล้วก็ลง ลงอีก โอเค อ้าว มาซุกซ่อนอยู่นี่อีก อันนี้กี่หนอ หนึ่งหนอ สองหนอ สี่หนอ โอ้โหแต่ใบใบนี้สวยเลยเนี่ย ใบนี้ยังสวยเลย เห็นไหม แม่เดียวกัน แต่ออกมาหนอเนี้ย ไม่ค่อยเห็นมีด่างนะ ด่างอยู่ แต่ด่างหน่อยๆ ใบเนี้ยเห็นปะ แต่อีกหนอหนึ่งอะ ด่าง ดูแม่พันธุ์เขาก็ลำต้นสวยนะ แม่พันธุ์ลำต้นสวย ที่เมื่อเช้าผมบอกว่า เอาแมคโครตัวนี้มาปรับเต็มพื้นที่ใช่ไหม นี่ไง วงต้นหินมาใส่ละ นี่กำลังผสม
บอกวิธีการผสมด้วยดิ
วิธี วันนี้ จะมีสูตรเดิมอยู่ รวมทั้งหมด วงเนี้ยจะมีอยู่สิบสองวง แต่ผสม สูตรเดิม ผสมสูตรเดิม หกวง เราจะมีสูตรใหม่อีกหกวงแล้วลองดู ว่าสูตรไหนมันจะ work กว่ากัน โอเคครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ
แค่นี้เองเหรอ?